กลับเข้ามาสู่ช่วงตอบปัญหาคลายหิว
ตอบปัญหาใคร สำหรับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าเราจะเคลียร์ทุกปัญหาความอร่อยเลยทีเดียว
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยสมาชิกเขาก็มีคำถามส่งเข้ามากันเยอะแยะค่ะ คุณพี่
ครับ
วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาส่งมาถามว่าอะไรคะ
ตอนย้อนตะตอนย้อน
โอ๊ ย
รู้แล้ว
สุราษฎร์ธานี
เชียงใหม่ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับมาจากคุณลิขิตนะครับถามว่าถ้าไปเชียงใหม่ครับหน้าหนาวแบบนี้นะครับต้องแนะนำอาหารทางเหนือให้ทานร้านไหนดีครับ
โอ้ยแบบนี้นะคะคุณพี่มาถูกทางแล้วค่ะ เพราะว่าระดับคุณพี่เนี่ยนะคะ มีร้านเด็ดมาแนะนำแน่นอ
ถูกต้องครับเพราะว่าพี่รามีเพื่อนอยู่ที่
น อบต
ดีมากฮะทุกอบตครับผมมีเพื่อนหมดเลยครับ ไปที่นี่เลยนะครับคุณลิขิตครับร้านเฮือนโบราณนะครับเฮือนโบราณของเรานี่นะครับต้องบอกว่าตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำปิงนะครับบรรยากาศสุดโรแมนติกเลยนะครับมามีดนตรีแบบทางภาคเหนือนะฮะ
อืม ค่ะ
สไตล์แบบขันโตกเลยครับอาหารที่แนะนำครับไม่ว่าจะเป็นไก่นึ่งเฮือนโบราณอ่าหรือว่าจะเป็นนะฮะเราเรียกว่าโอ้โหแต่ไก่นี่เขาบอกว่าตัวใหญ่มากนะ
อืม ตัวมันเท่าไหร่อะคะพี่
เท่านี้นะครับไก่เฮือนโบราณของเราครับเนื้อนุ่มๆนะครับคั่วโฮะนะฮะ
อือหือ
ลาบหมูคั่วนะครับโอ้โหนอกจากนี้ยังมีอาหารเหนืออีกมากมายแคบหมูไส้อั่วนะฮะน้ำพริกหนุ่มนะครับ
โอ้ โอ้
เปิดนี่ครับทุกวันเลยครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามโมงเย็นนะครับอีกหนึ่งช่วงเวลานะครับหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครับ
อืม อืมคุณพี่น่าทานอ่ะ
อ่าน่าทานขนาดนี้
อยากไปบ้างนะ
อยากไปใช่ไหมฮะ
อยากอ่ะ
โอเคครับสำหรับใครที่แวะไปที่เชียงใหม่นะครับก็อย่าลืมแวะไปนะครับสำหรับเฮือนโบราณนะครับหรือว่าถ้าอยากรู้นะครับเข้าไปดูได้ที่ไหนครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท foodplanet tv ดอท คอม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่มากเลยค่ะที่ให้เราถ่ายทำนะคะนั่นก็คือ Coffee Road ค่ะอยู่ที่ซอยโยธินพัฒนาสามนั่นเอง
เอาละครับพบกับเราสองคนได้ใหม่กับรายการ
รวมพลคนชอบชิม
Lompon คนชอบชิม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตานโยนตะตอนโยนบอกว่าภาคเหนือภาคเหนือเดี๋ยวปัด
สุราษฎร์ อุดร
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ไม่ใช่